สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ วิธีการทำไฟให้น้องนะคะ เราจะกกไฟให้น้องนะคะ ต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะก็จะมีที่นอนนะคะ ที่ใหญ่นิดนึงนะคะ ที่มีพื้นที่กว้างพอสมควรค่ะ เพราะว่าเวลาน้องร้อนนะคะ น้องก็จะคลานออกมาข้างนอกตรงนี้นะคะ แต่เวลาน้องหนาวน้องจะคลานเข้าไปใกล้ๆไฟเห็นไหมคะ ที่เรากกไฟให้น้องแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะเวลาน้องเขาต้องการความอบอุ่นนะคะ เขาก็จะมาอยู่ใกล้ๆไฟกองกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเวลาเขาร้อนเขาก็จะคลานมาตรงนี้ค่ะนะคะ ให้มีพื้นที่ให้น้องพอสมควรนะคะ แบบว่าไม่ได้แบบเล็กๆ แล้วก็อยู่แค่ตรงนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องร้อนน้องจะไปไหนไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะให้แบบว่าให้น้องเขามีพื้นที่ได้ออกมานะคะ น้องหมาแรกคลอดนะคะ ควรกกไฟนะคะ การกกไฟเป็นการปรับอุณหภูมินะคะ น้องก็จะโอเคค่ะ แข็งแรงและที่สำคัญนะคะ น้องเองก็จะรอดนะคะ เพราะว่าการกกไฟสำคัญมากๆเลยนะคะ เลี้ยงน้องในสถานที่อบอุ่นแบบนี้ ถ้าเราให้น้องอยู่ที่เย็นๆสถานที่เย็นหรือว่าน้องตัวเย็นเนี่ยน้องเสียชีวิตได้เลยนะคะ ในวัยของแรกคลอดนะคะของลูกหมาเฟรนช์บูลด็อกแบบนี้นะคะ เราต้องป้อนนมน้องทุก2ชั่วโมงนะคะ แม่ฟ้าต้องคอยป้อนน้องอยู่ค่ะตอนนี้ เพราะว่าแม่เต้าอี้นะคะเขาผ่าคลอดนะคะเขายังมีอาการแบบว่าสลึมสลืออาการเจ็บแผลด้วย เป็นอารมณ์ที่แบบว่ายังไม่โอเคที่จะเลี้ยงลูกนะคะ เราก็ควรที่ต้องเลี้ยงน้องรอแม่เขาไปก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆก็จะกินทุก2ชั่วโมงนะคะ แม่ฟ้าปลุกน้องขึ้นมากินนมนะคะ แต่ว่าแม่เต้าอี้เขาก็เคลียร์กระตุ้นอึกระตุ้นฉี่ให้น้องอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่เอาน้องเข้าเต้าค่ะ แม่ฟ้าเลยต้องทำแม่นมแทนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไฟในการกกให้น้องนะคะ ขนาด 60 วัตต์ค่ะ ต้องเป็นไฟสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ไฟสีขาวจะไม่ให้ความอบอุ่นกับน้องนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ วางผ้านุ่มๆค่ะ ที่นอนก็เป็นแบบว่าคล้ายๆขอบนิดนึงค่ะ เพราะว่ากันน้องไต่ออกมานะคะ ตั้งขอบๆแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้เป็นคอกลูกวัวทั้งเซตเลยนะคะ เพราะว่าแม่ลูกวัว พ่อก็ลูกวัวค่ะ ลูกเลยออกมาเป็นลูกวัวทั้งเซตเลยนะคะ ประโยชน์ของการกกไฟล่ะคะ ก็จะมีในเรื่องของการปรับอุณหภูมิให้น้องนะคะ น้องจะแข็งแรงขึ้นทุกๆวันนะคะ อย่าให้น้องตัวเย็นนะคะ น้องหมาวัยแรกคลอดนะคะ ถ้าเกิดอาการตัวเย็นเนี่ย น้องเสียชีวิตได้เลยนะคะ เพื่อนๆต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ อุณหภูมินะคะ เราก็กะเอาเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ไฟ 60 วัตต์ มีพื้นที่กว้างๆให้น้องแบบนี้ อย่างที่แจ้งไปค่ะ เขาร้อนเขาจะไต่ออกมา ถ้าเขาหนาวเขาจะมากองกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ นี่คือการกกไฟของน้องนะคะ ที่บ้านเราจะกกน้องจนถึงอายุ2อาทิตย์เลยนะคะ แต่ก็แล้วแต่นะคะว่าถ้าในเคสของแม่เขาเข้าไปเข้าเต้าหรือแม่เขาทำอุณหภูมิให้น้องได้รับความอบอุ่นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องกกไฟนะคะ ต้องดูด้วยนะคะ แล้วก็การกกไฟนะคะ ช่วยในเรื่องของการเป็นหวัดนะคะ น้องก็จะไม่ค่อยเป็นหวัดนะคะ ในการสำลักน้ำนมก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ทางเดินหายใจของน้องก็จะดีขึ้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย